มีโรงเรียนบ่ท่านขอถามเลยหรือว่าที่ไหนก็ได้ที่พักเที่ยงได้
เที่ยงได้
เดี๋ยวให้เอาไม้ท่านเลือกเอา
พักเที่ยง ตอนตรงนี้
ยกไว้ได้เลยนะครับของคุณแม่3แพ็คนี่จับไว้นะครับ3แพ็คจับไว้แพ็คเดียวยกเลยนะครับผม แพ็คเดียวยกเลยครับ3แพ็ค จับไว้นะครับ
ยืนขึ้นเลย ยืนขึ้นเลย
ตัวเล็กยืนขึ้นได้เลยนะครับ
เลยครับ
ต้องก้มครับต้องก้มนะครับต้องก้มนะครับ ต้องก้มไหลนะครับพูดเดียวนะครับ ยกน้ำขึ้นรอเลยครับยกน้ำขึ้นรอเลยยกน้ำด้วยน้ำด้วยลูกน้ำ น้ำขึ้นลูกน้ำขึ้น
วางโทรศัพท์ลงครับยกน้ำขึ้น
ยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้น
ครับสิ่งของที่นำมาถวายหลวงตาให้ยกไว้ก่อนนะครับผม ยกให้ท่านเคาะรับให้ก่อนนะครับถึงวางไว้นะครับ
คุณผู้หญิงหลบเลยคุณผู้หญิงหลบข้างเลยครับหลบข้างเลยครับ
ผู้หญิงครับผู้หญิงครับผู้หญิงครับถอยครับ
<laughs> เอาด้านข้างถ่ายด้านข้างกันนะครับสำหรับผู้หญิง
ตั้งว่าวครับตั้งว่าวครับ
ทราบเข้าโรงเรียนแหละ
ยกไว้รอนะครับยกไว้รอเลยครับ
ยกไว้รอเลยครับยกไว้รอเลยครับ
ประมาณหน้าอกนะครับ
รอเลยครับยกรอเลยนะครับยกรอเลยครับอย่าไปถูนะครับ
ยกขึ้นครับยกขึ้นครับ
มองหลวงตาไม่ต้องหลับตาครับมอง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 
ตาท่านเลยครับตาท่านเลย
ท้องก่อนครับท้องไหมท้องท้องครับ ท้องเนาะ
ยกขึ้นครับยกขึ้นครับ
ยกไว้ก่อนนะครับ ยกน้ำขึ้นได้เลยครับผมท้องหนึ่งท่านครับ ครับ
สองครับมีสองหนึ่งคนนี้
อ๋อท้องหนึ่งครับ ข้างหน้าอีกครับ นี่อีกหนึ่ง ท้องสองคนครับผม ท้องสองท่านนะครับจุดนี้
ยกขึ้นครับ
ยกขึ้นไว้นะครับยกขึ้นไว้ก่อนนะครับผม
ยกครับยกน้ำขึ้นเลยครับ ยกน้ำขึ้นคุณยายยกน้ำขึ้น
สาธุสาธุปู่หลวงตานะลูกเด้อ วิมสาธุลูกสาธุ
ยกน้ำขึ้นครับสาธุสาธุ ยกน้ำขึ้นครับยกน้ำขึ้นไม่ต้องก้มยืดตัวขึ้นครับยืดตัวขึ้น
ยกน้ำไว้นะครับ
ตัวขึ้นเลยครับ
ของพี่จับไว้เด้อหลายๆแพ็คจับไว้ได้เลยครับ สาธุสาธุครับผม ยกไว้ได้เลยนะครับผม คุณพ่อท่านได้มะม่วงมา
ของมือมา
<laughs> สาธุ พี่คุดดิ พี่คุดถามคุณตาว่า เอาของตัวเองหรือไปเด็ดของคนอื่นมาคุณตาบอกว่าของตัวของผมเองครับ <laughs> สาธุครับผม เตรียมพร้อมนะคุณแม่เด้อยกน้ำรอนะครับประมาณหน้าอกนะแม่เด้อประมาณเอาประมาณหน้าอกก็พอเด้อหลวงตาสิได้คอหัวให้ได้ครับ
ยืดตัวขึ้นครับยืดตัวขึ้นครับ
สาธุครับผมสาธุสาธุ
ก้มครับยืดตัวขึ้นครับ
สาธุสาธุ สาธุครับผมหลวงตาท่านจะพักเท้าช่วงเที่ยงเวลา5 โมงนะครับซึ่งใกล้ถึงแล้วนะครับ ท่านจะพักเท้าช่วงเที่ยงอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ยกน้ำเลยคุณแม่ยกน้ำเลยนะครับ ยกน้ำขึ้นยืดตรงไว้นะครับรับพรจากหลวงตานะครับ นี่
น้ำไว้ครับ
ก็จะไว
ยกขึ้นครับยกน้ำขึ้น
แพ็คเดียวยกเลยครับ หนึ่งแพ็คยกเลยสาธุครับผม เตรียมยกน้ำนะครับผม สรุปว่าพักที่วัดบ่ตะลงวัดนี้บ่ครับพี่ พักที่วัดห้วย ฝ้ายนะครับ วัดสว่างศรีภูแล้วตัวนั้นเลยพี่ป้ายนั่นแหละ คนละวัดบ่ อ๋อมาแล้วครับหลวงตา ไปขอ ไอพี่พุทธกำลังไปขออนุญาตออกมาแล้วครับหลวงตา หลวงตาบอกว่าขออนุญาตท่านหรือยังนะครับ สถานที่แต่ละที่ที่จะพักนี่ต้องขออนุญาตก่อนนะครับถ้าท่านอนุญาตก็ถึงจะพักได้ถ้าไม่อนุญาต นี่พี่พุทธมาแล้ว ขออนุญาตได้ยังพี่
ขออนุญาตแล้ว
เอากราบเรียนหลวงตาเลยหลวงตาบอกว่าขออนุญาตหรือยัง
เจนี่ขยับไปนิดนึงเจนี่ขยับไปนิดนึง
อนุญาตแล้วครับ
เอายกน้ำขึ้น
น้ำเลย จับไว้จับไว้
สาธุอนุโมทนาบุญครับ วัดสว่างสีชมพูครับ วัดสว่าง วัดสว่างสีชมพูนะครับ วัด ที่หลวงตาท่านพัก ช่วงเที่ยงนะครับ พักให้หน่วยกู้ชีพกู้ภัย นะครับ คุณหมอแล้วก็ผู้ติดตามนะครับ ได้ทานข้าวกันนะครับ นี่นะครับ วัดสว่างสีชมพู ตอนนี้เข้ามาในบริเวณหน้าวัดแล้ว
รถตู้เร็วๆใส่บนรถตู้
พักที่ต้นโพดีกว่าครับร่มดีครับ ต้นโพนะครับนิมนต์หลวงตาท่านได้พัก ที่ใต้ร่มโพ ฝั่งนู้นนะครับก็จะร่มอยู่ ได้แล้วคุณหมอ ได้แล้วครับ โอ้ นะครับหลวงตาท่านพักเท้า ช่วงเที่ยงที่นี่นะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับผม